เขาเขาเขาสุกคาแบบหล่นอ่ะ
สนุกมะ ใช่ไหม feel ที่พี่เป็น passion เลยคือเนี่ยเดินเก็บ
โอ้ยพี่ดูดูนี่ดูเนี่ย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 เห็นไหม กินเข้าไป มันยุ่ยอ่ะมันกำมะหยี่อะ
โอ้แต่
อร่อย นะ
เอาไม่ตัดแต่ชอบสีนี้อ่ะ
ชอบสีไหน
ชอบสีส้มส้มนี้เลย
ส้มอันนี้
ส้มส้มที่เป็นไอ้นี่ใช่ไหมกลมๆใช่
ส้มฟักทองอ่ะ
นู่นนู่นส้มเหมือนฟักทองอ่ะ
ไหม เนี่ยเออใช่
อันนี้สวยมากอันนี้ไม่อยากกินเลยอ่ะ
พี่ก็ชอบเหมือนกัน
อยากเก็บ
อยากเก็บ
อยากเก็บเธอเอาไว้ไปเดินเร็ว ไปเดิน
อย่าเก็บเธอเอาไว้ทั้งสามคน
แล้วถ่ายถ่ายพร้อมกัน อันนั้นมาถ่ายพร้อมกัน
ได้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 พี่โจลุงอ่ะ
พี่โจ คุณลุง
มา โอ้ตะการผมมา อ่ะเลย
หนึ่ง สอง ยิ้มค่ะหนึ่งสองสามยิ้มค่ะ โอเค
แล้วพี่ผู้อ่ะ
โอเคไป
ไม่เป็นไร
<laughs> แล้วพี่พูดไม่หันมานี่
กรอบ
จริงๆอ่ะ
พี่ไม่รู้ ว่ากลุ่มที่จองมาพี่อะเก็บแปลงนี้ไว้ให้หนู หนูว่าตัดสินใจอยู่มัวแต่ตีกันอยู่ว่าจะมาไม่มามาไม่มา พี่อะเก็บแปลงนี้ไว้ให้หนูเลย
ตก
เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ทันตรงนู้น
เดี๋ยว เดี๋ยวทานข้าวเสร็จนะ
คืนอันนี้ให้พี่หน่อยไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเราไปเก็บเอบิวกัน
ใช่
อลังการมากที่ต้น แต่ละต้นเนี่ยจะหอมไม่เหมือนกัน
เนี่ยเก็บโซนนี้ไว้ให้ก็นึกว่าเอ๊ะแบบแบบเดี๋ยวกลัวตรงนู้นคือต้องปล่อย
อ
ลูกค้าเลยื
มเผื่อเผื่อเพื่อนเอาไปหมดก่อน
แต่ไม่เป็นไร เหมือนกันใช่ กันอยู่ค่ะตอนแรกจะมาตั้งแต่เมื่อวาน ใช่ไหม
มาไม่มามาไม่มามาไม่มา
คนนี้แหละค่ะ คนที่พูดเนี่ยแหละค่ะลีลาค่ะ
ยังบอกน้อง
มาค่ะ จะได้เยอะกว่าใครเลยค่ะ
ยังบอกน้องว่าโซนเนี้ยเดี๋ยวเก็บไว้ให้กลุ่มที่ที่ที่ ที่จองเมื่อวานแบบ
ถ่ายรูปกับตะกร้า
อ่าเดี๋ยวมาตัดเดี๋ยวมาตัดเพราะว่าแปลงหลังพี่ไม่ค่อยได้พาใครไป ต้องเป็น
เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆโรยโรยหินมาเรื่อยๆตรงนี้กะจะทำเป็นทางเดินเลยครับเป็นเป็นปูน
อืม
ถ้าจะลบนี่ เรามีไม้กินอยู่สิบเก้าต้น นี่สะเดานี่สะเดาหวานนี่สะเดาขม อันไหนอันนี้ผม อันนี้หวานอ๋อ ยังไม่ออกดอกยอดเลยนะครับ
นี่และอันนี้อร่อยกว่าเยอะ
อันนี้อลังการมาก
คืนไม่ได้แล้วนะ
คือไม่ได้
ไม่เป็นไรก็ซื้อไปกิน
อร่อยกว่าเยอะ ใช่ค่ะหวานเจี๊ยบเลย อันนี้ตะกร้านี้ใครอยากได้ก็ได้นะคะ
เอาได้ เราก็ถ่ายแล้วก็ลืมไป
ได้ค่ะถ่ายรูปก่อนได้นะ
เออเราตั้งเราตั้งไว้กับโต๊ะก่อนก็ได้
อย่างเงี้ย
ชมก่อน
แบกแบกอย่างเงี้ยคือ
ใช่มันมันมี
มันมันต้องยกลูกลาน
ปีกอยู่ มันมีปีกปีกปีกยังติดอยู่ปีกยังไม่ร่วงปีกแบบปีกดอก
ใช่
ใช่มันต้องสีน้ำตาลค่ะ แต่ไม่เป็นไรเก็บไปเป็นประสบการณ์
เอาไว้ไหนอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่โทมาถ่ายรูปโอ้ยเสียดายปันปันอ่ะ
ฮะ เออดิ